สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์พรีวิวตู้กาชาครึ่งหลังของ patch จันทราที่ สาม กันเนาะ Official ก็ประกาศออกมาเรียบร้อยนะฮะ ตามภาพเลยทั้งตัวละคร ห้า ดาว ตัวละคร สี่ ดาว รวมไปถึงฮะ ตู้กาชาอาวุธด้วย ซึ่งรอบนี้มาตึงมาดีทั้งหมดเลยฮะ เรียกได้ว่าน่าสนใจหมดเลย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาไกด์มาคุยกันเนาะ จุดเด่นในการใช้งานของตัวละครแต่ละตัวอาวุธแต่ละชิ้นเป็นอย่างไรกันบ้าง อะไรบ้างน่าสนใจ อะไรบ้างน่าเปิดเก็บไว้ เราควรจะหาเปิดกลุ่มดาวกลุ่มดาวไหนไว้สำหรับ สี่ ดาวรวมถึงอาวุธด้วย หรือเราเนี่ยจะข้ามไปรอ patch หน้าเลยตู้ patch ใหม่ จะคุ้มค่าจะดีมากกว่าฮะ เช่นเคยในคลิปนี้ก่อนไปชมกันก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมไปเลยฮะ สำหรับในส่วนอย่างแรกเลย ผมพามาดูที่ตัวละคร Varesa กัน ณ ตอนนี้หน้าสุ่มหน้าเปิดมากน้อยแค่ไหนเนาะสำหรับ Varesa เนี่ยจุดเด่นเลย น้องจะมาเป็นตัวละคร main ดี พี เอส หลักธาตุไฟฟ้า เน้นทำ damage เน้นโจมตีในสนามฮะ แล้วก็ damage ของน้องเนี่ยจะเป็น damage พุ่งลงโจมตีจากกลางอากาศเนาะ แล้วก็ตัวของน้องเนี่ยเป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่โจมตีได้ค่อนข้างไว และก็พลิ้วมาก ที่สำคัญฮะน้องเล่นง่าย แล้วก็ไปได้หลากหลายปาร์ตี้ด้วย แล้วก็ปาร์ตี้เนี่ยถือว่าไม่แพงใช้ตัวละครสี่ดาวก็ถือว่าเก่งแล้วฮะ ทีนี้ผมพามาดูกันที่ skill mechanic หรือว่า gameplay ตอนเล่นจริงกันเนาะ gameplay ของ Varesa เนี่ยเวลาเล่นฮะ เราจะใช้งาน skill ธาตุเป็นหลักเลย ในการพุ่งโจมตีใส่ตัวมอนเนาะ หลังจากนั้นเราสามารถกดโจมตีปกติฮะ และตัวของน้องเนี่ยจะสามารถกระโดดขึ้นสูงได้ แล้วก็ใช้การฮะพุ่งลงโจมตีจากกลางอากาศทำเป็น damage หลักเลยฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราพุ่งลงโจมตีลงมาเรื่อยๆเนี่ย มันจะได้เป็นตัวของเกจค่าวิญญาณราตรีด้วย ถ้าเกิดว่าเราเก็บเกจจนเต็มฮะ จะทำให้ damage ในการพุ่งลงโจมตีของ Varesa เนี่ยแรงขึ้นด้วย และที่สำคัญฮะ เราจะสามารถใช้งานท่าไม้ตายในแบบพิเศษได้ คือท่าไม้ตายของตัว Varesa เนี่ยจะสามารถกดได้ สอง แบบเนาะ แอนิเมชันจะไวกว่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยข้อดีเลย เราจะเสียพลังงานน้อยกว่าค่อนข้างเยอะด้วย แถมไม่ได้มี cooldown เป็นหลักด้วย เพราะฉะนั้น gameplay ของ Varesa เนี่ยจะเน้น skill ธาตุในการพุ่งทำให้โดดขึ้นสูง แล้วก็พุ่งลงโจมตีลงมา และกดใช้งานท่าไม้ตายแบบพิเศษแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ gameplay Varesa เนี่ยมันจะพุ่งไปพุ่งมากระโดดฮะ gameplay จะพลิ้วมากจะไวมาก เพราะฉะนั้นใครที่ชอบตัวละครที่มีความพลิ้ว ความไว Varesa เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากส่วนใครฮะที่มีปัญหาด้านการกระโดดเนี่ยแล้วพุ่งไปพุ่งมาเราเวียนหัวเนี่ย Varesa อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ตรงนี้สักเท่าไหร่เนาะทีนี้ในส่วนต่อไปเรามาคุยถึงการใช้งานจริงหรือว่าการลงทีมกันบ้างทีมหลักๆเลยของตัว Varesa เนี่ยถึงแม้ว่าจะไปได้หลาย combo ฮะแต่ว่าทีมยอดฮิตตอนนี้ก็คือทีม Varesa Overload ทีมที่ถือว่าเก่งมากๆแล้วก็ใช้ตัวละครเนี่ยค่อนข้างน้อยคือหลักๆเนี่ยจะเป็นตัวละครสี่ดาวทั้งหมดเลยใส่มาตัวของเอียนซานมาใส่เชฟรูทมาอีกตัวเนี่ยจะเป็นเบนเน็ตก็ได้เป็นตัวละครแปะไฟตัวอื่นก็ได้เป็น เอ็ม ซี ก็ได้หรือใครที่มีตัวของ Durin มาวุก้าสามารถใช้งานได้หมดเลยคือหลักๆฮะเราใช้เป็นทีม Overload แล้วก็ตัวละครสี่ดาวเนี่ย Varesa ถือว่าเก่งมากๆแล้วก็แรงมากๆแล้วในการเล่นจริงการลงทีมเนาะหรือว่าเราเนี่ยสามารถใช้ Varesa ในทีมอื่นนอกเหนือจากนี้ได้ไหมได้อีกหลายทีมนะฮะค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็หลากหลายมากเวลาเอาไปเล่นเจอ monster ต่างๆเนาะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นกับธาตุน้ำก็ใส่อะไรฮะเล่นเป็นชาร์จไฟฟ้าเล่นเป็นชาร์จจันทราก็สามารถเล่นได้หรือว่าเราฮะจะเล่นเป็น full buff ไปเลยเอาตัว buff มาฟูริน่า buff เบนเน็ต buff ป้านก buff ยัด buff มาเยอะไปเลยกระโดดทุ่มแบบนี้ก็สามารถเล่นได้หรือใครฮะจะเอาไปเล่นกับตัวละครธาตุไม้บีบอัดแพร่ขยายถามว่าได้ไหมมันก็เล่นได้ดีมากๆเช่นเดียวกันเนาะเพราะ Varesa เนี่ยผมมองว่าไปได้หลากหลายทีมหลากหลาย combo เวลาเจอมอนต้านทางเจอมอนแพ้ทางเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน combo ได้ค่อนข้างเยอะเป็นตัวละครที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ damage ตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วสามารถเล่นได้และตัวของตัวเองตัวเดียวเลยแล้วก็หาตัว buff ยัดเข้ามาน้องก็คือสู้ไหวแล้วเนาะอาจจะแอบมีปัญหานิดนึงตอนที่เนี่ยสู้กับ monster ที่เป็นกลุ่มที่มันเยอะมากเพราะตัวของน้อง Varesa เนี่ยจะพุ่งไปพุ่งมาค่อนข้างไวเราอาจจะคุมทิศทางได้ค่อนข้างยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถควบคุมทิศทางได้ monster เป็นกลุ่มที่กระจุกกันเนี่ยเราก็สามารถโจมตีและก็สู้ได้เพราะว่า เอ โอ อี การกระโดดทุ่มของน้องเนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างเหมือนกันและก็ปัญหาเรื่องความไวตัวละครที่พุ่งไปพุ่งมาแล้วก็กระโดดเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนฮะเวียนหัวได้อันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยถ้านอกเหนือจากนี้ผมมองว่า Varesa ใครกำลังตามหาฮะตัวละคร ดี พี เอส damage ไฟฟ้าสักหนึ่งตัวใช้งานได้หลากหลาย damage แรงค่อนข้างคุ้มค่าด้วยณตอนนี้เนี่ยผมว่า Varesa มีติดไว้ใครหาตัวละคร damage แนะนำมากๆเนาะแล้วก็ในส่วนถัดไปนะฮะเรามาคุยถึงกลุ่มดาวของตัวน้อง Varesa กันบ้างสำหรับกลุ่มดาวเนี่ยผมมองว่าน้องเล่นแค่ ซี ศูนย์ ถือว่าเก่งมากๆคือ damage เนี่ยอาจจะดูเพิ่มมาไม่เยอะที่ ซี หนึ่ง ซี สอง ฮะแต่ว่าความถี่เนี่ยในการใช้งานฮะมันจะเยอะขึ้นทำให้ damage เรามันไวขึ้นมันเร่งได้ก็คือจะเล่นได้พิวเล่นได้มันมากยิ่งขึ้นสำหรับ ซี หนึ่ง ซี สอง เนาะแต่ส่วนตัวผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องไปถึง ซี หนึ่ง ซี สอง ฮะแค่ ซี ศูนย์ Varesa ถือว่าเก่งและก็แรงมากๆแล้วนะฮะสุดท้ายนี้นะฮะเราจะมาสรุปภาพรวมกับตัวน้อง Varesa กันว่าน่าเปิดมากน้อยแค่ไหนฮะส่วนตัวผมมองว่าใครที่กำลังมองหาตัวละคร damage ตัวละคร ดี พี เอส สักหนึ่งตัว รวมไปถึงฮะใครที่ยังไม่ค่อยมีตัวละคร damage ธาตุไฟฟ้าเนี่ย Varesa ถือว่าเชียร์แล้วก็แนะนำมาเพราะว่าเรื่องการจัดทีมเนี่ยจัดทีมได้ค่อนข้างหลากหลายหาทีมเต็มทีม overload เนี่ยหาได้ไม่ยากเท่าไหร่ฮะตู้นี้เขาให้มาพร้อมเกือบครบแล้วด้วยและที่สำคัญน้องเนี่ยสามารถเล่น damage ได้ค่อนข้างแรงณปัจจุบันตอนนี้คือสามารถใช้งานและก็ยังคงแบกได้อยู่จึงค่อนข้างเชียร์ฮะใครที่กำลังมองหาตัวละคร damage สักหนึ่งตัวโดยเฉพาะใน ไอ ดี เนี่ยขาดตัวละครธาตุไฟฟ้าด้วยจะแนะนำน้อง Varesa มากๆส่วนใครที่มีตัวละคร damage หลายตัวคือมีทีมอื่นทีมเยอะอยู่แล้วแล้วมีทีม meta เนี่ย สองสาม ทีมขึ้นไปค่อนข้างเยอะอยู่แล้วผมก็มองว่าเนื่องจาก Varesa เนี่ยเป็นตัวละคร damage หลักเนาะเราสามารถข้ามเลือกเป็นตัวละคร damage ตัวอื่นๆได้หรือจะรอเป็นตัวละคร damage gen ใหม่ไปเลยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ ไอ ดี เพื่อนแล้วว่าตัวละคร damage เราเยอะหรือยังถ้า damage เรายังไม่เยอะมากขาดไฟฟ้า Varesa ถือว่าค่อนข้างดีถ้าเกิด damage เราเยอะมากแล้วมีตัวอื่นเพียงพออยู่แล้วเนี่ยเราสามารถข้ามหาตัวละครตัวอื่นได้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูที่ตัวละคร rerun อีกหนึ่งตัวกันเลยก็คือตัวของเจ๊เสือ Xilonen เนาะตัวของ Xilonen เนี่ยถามว่าตอนนี้น่าเปิดแค่ไหนฮะเราดูที่จุดเด่นเลยตัวของเจ๊เสือเนี่ยจะสามารถลดต้านทานให้กับปาร์ตี้ได้ลดต้านทานได้หลายธาตุด้วยแถมการลดต้านทานเนี่ยมันใช้งานง่ายระยะเวลาอยู่ค่อนข้างนานด้วยแล้วก็สามารถ heal ปาร์ตี้ได้ซึ่ง heal เนี่ยจะเป็น heal เดี่ยวแต่ว่า heal ได้ค่อนข้างแรงฮะและก็สามารถใส่ flag buff ที่เป็น flag แนทแลนด์ flag เมืองไฟเนี่ยสามารถแจกโบนัสเสียหายได้อีกแล้วแจกได้ค่อนข้างเยอะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกี่ยวข้องเลยเพราะภาพรวมแล้วเนี่ยตัวของ Xilonen ฮะจะเป็นตัวละคร sup heal ที่ buff ได้เยอะมากฮะลดต้านทาน buff ได้ heal ได้ใช้งานง่ายไปได้หลากหลายปาร์ตี้ด้วยถือว่าเป็นตัวละครค่อนข้างครบเครื่องแล้วก็น่าสนใจน่ามีติด ไอ ดี ไว้มากๆเนาะซึ่งในส่วน mechanic หรือว่า gameplay ตอนเล่นเนี่ยตัวของ Xilonen สามารถเล่นได้สองรูปแบบผมขอแยกไปเลยเป็นแบบ ดี พี เอส กับแบบสาย sup เนาะแบบ damage เนี่ยก็คือมันอยู่ที่การจัดทีมของเราฮะถ้าเกิดว่าเราจัดทีมใส่พวกธาตุลมธาตุไม้หรือว่าธาตุหินเนี่ยไปอย่างน้อยฮะสามตัวขึ้นไปจะสามตัวหรือว่าสี่ตัวก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใส่ทีมแบบนี้ตัวของ Xilonen ฮะเวลากด skill ธาตุแล้วเราจะเน้นโจมตีในสนามคือเน้นเป็นตัวละคร damage ไปเลยแล้วท่าไม้ตายของเราเนี่ยเวลากดใช้งานท่าไม้ตายท่าไม้ตายก็จะเป็น damage ด้วยมันจะไม่มีลดต้านทานมันจะไม่มี heal ฮะอันนี้คือเป็นสาย damage อีกสายหนึ่งจะเป็นสายที่หลายคนเนี่ยเล่นบ่อยและก็นิยมแล้วก็แนะนำมากที่สุดฮะก็คือเล่นเป็นตัวละครสาย sup เนาะเราต้องจัดทีมใส่พวกธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งหรือว่าธาตุไฟฟ้า อย่างน้อยฮะสองตัวละครจะสองตัวก็ได้จะสามตัวก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยแล้วเวลากด skill ธาตุฮะแล้วเราโจมตีใส่ศัตรูให้โดนอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งเนี่ยเกจจะเต็มเราติดลดต้านทานธาตุที่เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ulti ของเราเวลากดใช้งานมันจะเป็นโหมด heal เรียบร้อยแล้วก็จะเป็น gameplay ง่ายๆประมาณนี้เลยแล้วก็ในส่วนต่อไปเรามาดูที่การจัดทีมแล้วก็ใช้งานตอนเล่นจริงกันบ้างซึ่งการจัดทีมเนี่ยเราสามารถไปได้หลากหลายทีมมากๆฮะขอแค่ทีมของเราเนี่ยไม่ได้ใช้ฮะเป็นตัวละคร damage ที่เป็นธาตุลมกับธาตุไม้ที่เหลือเนี่ยโดยส่วนใหญ่ฮะสามารถลงได้หมดเลยจะธาตุหินธาตุไฟธาตุน้ำไฟฟ้าน้ำแข็งเนี่ยก็คือสามารถใช้งานตัวของ Xilonen ได้หมดเลยลดต้านทานได้ buff จาก artifact ได้แล้วก็ heal ได้คือชิวๆมากอย่างเช่นฮะตี้ที่เป็น meta ในช่วงนี้ตี้มาวิก้าเทพไฟ full team ที่ meta มากๆตอนนี้ก็ใช้ฮะตัวของ Xilonen ได้เช่นเดียวกันหรือเราเนี่ยจะเล่นกับตัวของนิเวเลตฟูริน่าเอาเจ๊เสือไปลดต้านทานไป heal ด้วยอันนี้ก็ดีมากและก็เหมาะมากหรือจะเป็นตี้อื่นฮะตี้ Varesa ก็ใช้งานได้ตี้อาริชิโนก็ใช้งานได้หรือเป็นตัวละครอื่นๆก็คือเล่นไปได้หมดเลยจะเป็นตี้นาเวียตี้ของน้องโมเรนี่อื่นๆเยอะแยะมากมายฮะขอแค่ตัว damage ของเราไม่ใช่ธาตุลมกับธาตุไม้เนี่ยผมมองว่าไปได้หมดเลือกลงทีมได้หมดเลยผมจะมองว่าภาพรวมเนี่ย Xilonen ฮะเวลาลงทีมจริงมันมีเยอะมากแล้วเล่นจริงเนี่ยมันง่ายมากมันแค่กด E แล้วก็กดโจมตีให้โดนมอนสเตอร์เนี่ย สองถึงสาม ครั้งพอหลอดเต็มสลับตัวออกฮะกด heal ulti ก็ heal ได้ค่อนข้างแรงด้วยเท่านี้คือจบแล้วเล่นได้ง่ายมากแล้วก็เรื่องการลดต้านทานเนี่ยมันดีกว่าตัวละครธาตุลมค่อนข้างเยอะฮะเพราะว่ามันลดต้านทานได้ระยะเวลานานกว่าตัวละครธาตุลมแถมฮะเวลาเราตีมอนตายแล้วมอนเกิดใหม่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องออกมาเพื่อลดต้านทานใหม่ฮะลดต้านทานเนี่ยมันติดที่ตัวละครเราณตอนนั้นเราแค่ไปอยู่ใกล้ๆมอนมันลดต้านทานแล้วเราไม่ต้องลดใหม่ฮะมันเล่นได้ต่อเนื่องมากใช้งานได้ดีมากแถม buff จาก artifact ก็ buff ได้ค่อนข้างแรงอีกผมจะมองว่าใครหาตัวละคร sup ทั้งหนึ่งตัวลดต้านทานได้ buff โบนัสจากแฟกได้ค่อนข้างเยอะใช้งานง่ายใช้งานไม่ยากไปได้หลายปาร์ตี้แถมมี heal อีกฮะ Xilonen ใครไม่มีควรกดติดไว้ใน ไอ ดี มากๆอย่างน้อยสักหนึ่งตัวถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาคุยถึงกลุ่มดาวของตัวเจ๊เสือกันบ้างใครจะหากลุ่มดาวเพิ่มเติมผมเชื่อว่าเราควรจะไปที่ ซี สอง เลยคือ ซี หนึ่ง เนี่ยไม่ค่อย buff เพิ่มอะไรมาเท่าไหร่ฮะเชียร์ว่าควรจะไปให้ถึง ซี สอง เลยเนาะหรือว่าใครเนี่ยไปไม่ถึงจริงงบไม่ถึงจริงผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดเนี่ย ซี ศูนย์ ประจำตัวก็ไม่ต้องเปิดฮะใช้เป็นดาบฟาโวดาบฟรีหรือว่าดาบครับเน้นพลังป้องกันเนี่ยแล้วเล่นที่ ซี ศูนย์ ถือว่าแบกมากๆเก่งมากๆเพียงพอแล้วเนาะส่วนตัวผมมองว่าใครยังไม่มีตัวละครลดต้านทานตัวละคร heal ดีๆเนี่ย Xilonen ถือว่าค่อนข้างเชียร์แนะนำมากๆเพราะว่าเป็นทั้งหมดแล้วลดต้านทานได้ buff โบนัสได้แล้วก็ heal ได้ค่อนข้างดีด้วยที่สำคัญฮะมันใช้งานได้ง่ายมากว่าง่ายไปได้หมดทุกตี้ไปได้หมดทุกทีมขอแค่ไม่ใส่ฮะตัวละครธาตุลมหรือว่าธาตุไม้เข้าไปที่มัน buff ไม่ได้เนี่ยที่เหลือก็คือไปได้หมดเลยใครยังไม่มีสักหนึ่งตัวเนี่ยผมมองว่าติดไว้ใน ไอ ดี สักหนึ่งตัวแล้วก็เป็นอาวุธคราฟอาวุธฟาโบเนี่ยใช้งานได้ยาวๆใช้งานได้เหลือแล้วส่วนใครที่มีทีมเฉพาะทางเจาะจงแล้วแล้วทีมเนี่ยไม่ได้ใส่ตัวของ Xilonen เข้าไปจะข้ามไปก่อนก็ได้อย่างเช่นฮะพวกทีมสเกิร์ต full team หรือว่าทีมจันทานะตอนนี้ก็ยังไม่มีทีมไหนฮะใช้ตัวของ Xilonen อาจจะไม่มีทีมจันทาก็รอเปิด patch หน้าตัวพวก Columbina หรือว่าตัวของเซียนม้าอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะแต่ก็ยังเชียร์ว่ามีติดไว้สักหนึ่งตัวไม่เสียหายแน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาที่ตัวละครสี่ดาวในตู้กาชารอบนี้กันฮะซึ่งมาตึงมากมาเป็นตัวของเอียนซานเชฟรูทแล้วก็ตัวของกามิงฮะสามตัวละครตัวนี้ก็คือน่าใช้ทั้งหมดเลยเนาะเราไปดูที่ตัวละครตัวแรกเลยดีกว่านะฮะสำหรับตัวละครแรกเลยเรามาที่ตัวของน้องเอียนซานกันฮะเอียนซานเนี่ยจะเป็นตัวละคร buff ซึ่งเน้น buff ไปที่ค่าพลังโจมตีเนาะซึ่ง buff ได้เยอะมากเรียกได้ว่าแทบไม่ต่างกันเลยจากตัวของเบนเน็ตฮะคือ buff เนี่ยสูสีกันแล้วก็ buff เยอะเหมือนกันมากๆแต่ว่าเอียนซานเนี่ยเขาจะมีข้อแม้ด้วยก็คือระหว่างที่เขา buff เนี่ยเราต้องเลี้ยง buff ให้ได้โดยการเคลื่อนที่พวกเดินพวกวิ่งกระโดดกระโดดต่างๆฮะเพราะตัวละครที่เหมาะเนี่ยต้องเป็นตัวละครที่มีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาเคลื่อนที่ค่อนข้างบ่อยอย่างเช่น Varesa มาวิก้าหรือว่าชาสกาหรือตัวละครอื่นๆที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้บ่อยๆเนี่ยจะเลี้ยง buff แล้วก็ใช้งาน buff ได้ค่อนข้างคุ้มถามว่าดาวไหนดีผมมองว่าดาวเอียนซานเนี่ยคือดีหมดเลย ซี หนึ่ง เนี่ยช่วยเรื่องพลังงานถ้าเกิดใครไม่ไหวเนี่ยสักประมาณ ซี หนึ่ง ซี สอง ฮะช่วยค่าพลังงานแล้วก็ช่วย buff เอ ที เค เพิ่มเติมผมมองว่าพอเล่นแล้วก็พอใช้งานได้ดีมากๆแล้วส่วนใครอยากจะเอาดีขึ้นมากกว่านี้ไปอีกฮะ ซี สี่ จะช่วยเลี้ยงเกจถ้าไม่ตายของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ซี ห้า เนี่ยปลด cap level เราก็จะ buff ได้แรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ซี หก ฮะก็จะมี buff เพิ่มเติมอีกผมจะมองว่า สี่ ห้า หก เนี่ยค่อนข้างดีใครที่ไปถึงก็สามารถลุยไปได้เลยส่วนใครที่ไปไม่ถึงจริงเนี่ยเอาสักหนึ่งกับสองฮะผมมองว่าน่าใช้และก็น่าปั้นแล้วขอแค่เอามาเล่นกับตัวละคร damage ที่มีการเคลื่อนที่บ่อยๆเลี้ยง buff ได้ถือว่าเก่งมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนตัวละครถัดมาฮะผมพามาที่ตัวของน้องเชฟรูทกันเชฟรูทเนี่ยจะมาเป็นตัวละคร buff เฉพาะทางเลยฮะของทีม Overload เพราะว่ากับว่าเราเนี่ยจัดทีมให้เป็นธาตุไฟกับธาตุไฟฟ้าเท่านั้นนะฮะน้องเนี่ยจะสามารถลดต้านทานทั้งสองธาตุได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็มันจะต่อเนื่องมากๆด้วย ที่สำคัญสามารถ buff ฮะเป็นค่าพลังโจมตีได้ด้วยอีก สี่สิบ โจมตี สี่สิบ ลดทาน สี่สิบ ฮะ ถือว่าเยอะมาก แถมกลุ่มดาว ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเปิดไปถึง ซี หก เนี่ย จะสามารถ buff ฮะเป็นโบนัสเสียหายทั้งสองธาตุได้อีกด้วย ไฟและไฟฟ้าเก็บ stack ได้เต็มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ buff เยอะมาก ส่วนใครที่ไปไม่ถึง ซี หก จริง ผมมองว่าจะ ซี ศูนย์ ก็ได้ จะ ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ย คือสามารถเล่นได้หมดเลย เพราะว่า buff ส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่พรสวรรค์ทั้งหมดแล้ว ก็เชียร์ว่าเปิดเท่าที่ไหว ใครไม่ถึง หก ก็เท่าที่ไหวฮะ สามารถเล่นได้ ใครไปถึง หก ฮะ จะรับ buff เพิ่มเติม ซึ่งก็จะแรงมากๆเนาะในทีม Overload ฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะตัวละครสุดท้ายก็คือตัวของน้องกามิง น้องกามิงเนี่ยจะเป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่เน้นการกระโดดทุ่มทำ damage จาก ulti แล้วทำให้เราฮะ reset skill ท่าได้เรื่อยกระโดดทุ่มได้เรื่อยก็คือจะเน้นเป็นตัวละคร damage กระโดดทุ่ม และก็ใครที่อยากแรงๆให้กระโดดทุ่มฮะติด combo พวกระเหยละลายเล่นกระทั่งน้ำน้ำแข็งเนี่ยก็จะแรงมากเนื่องจากกามิงเนี่ยเป็นตัวละคร ดี พี เอส เนาะเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นเนี่ยผมเชียร์ว่าเราควรไปถึง ซี หก ฮะ เพราะ ซี หก เนี่ยมันเพิ่มอัตรา cri ยี่สิบ แรง cri สี่สิบ ช่วยเราได้แบกได้เล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นค่อนข้างเยอะ ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นตัวละคร ดี พี เอส สายกระโดดทุ่มหรือว่าไม่ได้เล่นกามิงอวยอะไรอยู่แล้วเนี่ยผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องหาติดไปเลย เราใช้ตัวละคร damage ตัวอื่นๆได้นั่นเองฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปผมพามาดูที่ตู้กาชาอาวุธรอบนี้กันบ้าง ซึ่งรอบนี้ดีมากฮะ ทั้งอาวุธห้าดาวแล้วก็อาวุธสี่ดาวคือน่าสนใจทั้งหมดเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะเริ่มมาที่อาวุธห้าดาวประจำตัวของน้อง Varesa ก่อนเนาะ สำหรับทางด้านประจำตัวของน้อง Varesa เนี่ยออฟรองจะเป็นค่าความแรงครี สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แถม base เอ ที เค ก็ค่อนข้างดีด้วยฮะ ค่อนข้างสูงเลยเอฟเฟกต์เนี่ยเราจะได้ค่าพลังโจมตีเนาะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่าเราฮะใช้เป็น damage กระโดดทุ่มหรือว่าใช้เป็นตัวน้อง Varesa เนี่ยจะได้ค่า cri damage รวมกันค่อนข้างเยอะมาก ถามว่าเหมาะไหมกับตัวของ Varesa ใครอวยใครชอบ Varesa มีประจำตัวเนี่ยคือจะแรงขึ้นจากเดิมค่อนข้างเยอะมาก ส่วนตัวเนี่ยผมก็เชียร์ว่าประจำตัว Varesa มีหนึ่งตัวคู่ประจำตัวถือว่าแบกได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็แนะนำฮะ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้กับตัวละครอื่นๆเนี่ยผมมองว่าถือว่าไม่แย่เลย เพราะว่า base เอ ที เค ค่อนข้างดี ออฟลองเป็นค่า cri damage ด้วย แถมได้ เอ ที เค อีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยถือว่าค่อนข้างเยอะแล้ว ส่วนไอ้ damage กระโดดทุ่มเนี่ยผมมองว่าตัวละครตัวอื่นฮะใช้งานยากหรืออาจจะไม่ได้ใช้แล้ว ก็เน้นไปที่ สาม ค่านี้เป็นหลักฮะ กับตัวละครอื่นๆเนาะ กับ Varesa ก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะเลย ผมจะมองภาพรวมใครอวยใครชอบน้อง Varesa มีอยู่แล้วเนี่ย ก็น่าเปิดเอามาใช้งานให้กับน้องเหมือนกัน เผื่อบางครั้งเนี่ยก็อาจจะโยกให้ตัวละครอื่นๆ พอใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูกันที่อาวุธประจำตัวของเจ๊เสือ Xilonen กันบ้าง ก็จะเป็นในส่วนของดาบเล็กเนาะออฟลองเนี่ยได้พลังป้องกันเยอะมาก แปดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะมี buff อื่นๆค่อนข้างเยอะฮะ แต่ว่าที่เลยก็คือมันสามารถแจกเป็นโบนัสเสียหายธาตุทุกธาตุเลยทั้งหมดนะฮะ ทั้งปาร์ตี้ ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วิ แต่ว่าเราต้องทำค่าพลังป้องกันให้ถึง ใครอยากได้ buff เต็มเนี่ยทำอยู่ที่ สามพัน กว่า สัก สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย เนี่ยก็คือจะรับ buff เต็มแล้ว ซึ่งไม่ยากเลยฮะ เพราะว่าเจ๊เสือเนี่ยเป็นตัวละครที่ในค่าพลังป้องกันค่อนข้างเยอะ ผมมองว่าเราถือประจำตัวเราทำถึงได้สบายๆฮะ แล้วก็ buff ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นใครอวยใครชอบอยากได้ buff เพิ่มแบบแน่นๆเลยเนี่ย ประจำตัวถือว่าค่อนข้างเหมาะฮะ โดยภาพรวมฮะสำหรับตัวอาวุธ ห้า ดาว ผมมองว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างดีเลย อาวุธสาย crit อันนึง สาย buff อันนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีตัวของเจ๊เสือ Xilonen เนี่ย ดาบอันนี้อาจหาคนใช้งานได้ค่อนข้างยาก อาจจะโฟกัสเป็นตัวของสื่อเวท Varesa ฮะ หรือใครจะ play safe พอจะมีอันอื่นใช้งานได้แล้ว ผมว่าทั้งสองตัวละครหน้าตู้เนี่ยไม่จำเป็นฮะต้องมีประจำตัว ก็ถือว่าสามารถเล่นได้และก็เก่งแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมพามาดูที่อาวุธสี่ดาวในตู้กาชารอบนี้กันบ้าง บอกแล้วว่าน่าสนใจไม่แพ้ห้าดาวนะฮะ เริ่มดูกันที่ธนูแล้วก็ดาบใหญ่ก่อน ธนูเนี่ยใช้งานได้ดีเหมือนกันกับตัวละครนอกสนามเนาะ เพราะออฟรองเนี่ยเป็นค่าพลังโจมตี แต่ถ้าเกิดว่าใช้กับตัวละครนอกสนามเนี่ยมันจะได้โบนัสเสียหายที่เยอะมากๆ สูงสุดก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขัดหนึ่ง ขัดเต็มเนี่ยก็น่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขัดห้า ถือว่าค่อนข้างเยอะมาก ใช้กับพวกตัวละคร support ฮะ ออรอนฟิตแบบนี้สามารถใช้งานได้ ถือว่าเป็นธนูที่ดีเหมือนกัน แล้วก็ดาบใหญ่คือ peak มากๆ ดาบใหญ่อันนี้ใครที่เล่นเป็นตัวละครดาบใหญ่สายกระโดดทุ่ม อย่างเช่นฮะ เล่นดีลุกกระโดดทุ่ม หรือว่าเล่นกามิง บอกเลยว่าอันนี้ best in slot ฮะ คือมันดีมาก ได้ค่าพลังโจมตีเยอะ แถม off raw effect เนี่ยได้ค่า crit เยอะ โบนัส damage ของกระโดดทุ่มอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสายกระโดดทุ่ม ดาบอันนี้พลาดไม่ได้ ควรมีติดไว้ขัดห้ามากๆเนาะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เล่นดาบเล่มนี้ค่อนข้างเฉพาะทาง ก็สามารถข้ามไม่ต้องหาได้เลยฮะ ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นซีรีส์เก่าเนาะ พวกฟาโว ดาบฟาโว หอกฟาโว อันนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะ คือมันดีอยู่แล้ว มีอันนึง สองอันขัดห้าเลยเลย อย่างผมเนี่ยก็ใช้อยู่ที่ สองสาม อันขัดห้าหมดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครขาดขาดก็ตัวนี้แนะนำว่าน่าหามากๆฮะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นตัวของ The Visit ก็เป็น สี่ ดาว สื่อเวทอันสุดเทพเหมือนกันฮะ เพราะว่าได้ค่าคีนา แล้วก็เอาเราเนี่ยเอาไปใช้กับตัวละครที่ buff มันตรงกับสมุดที่มันแจกให้จากเอฟเฟกต์ฮะ จะโหดมาก แล้วก็แรงมาก ถือว่าน่าเก็บไว้ขัดห้าสักหนึ่งอันเหมือนกัน ผมจะมองว่าภาพรวม สี่ ดาวรอบนี้น่าเปิดน่าสนใจทั้งหมดเลย โดยเฉพาะพวกดาบใหญ่ที่ peak มากใครที่เป็นสายกระโดดทุ่ม ส่วนอันอื่นฮะก็ใช้งานได้หลากหลายเหมือนกัน ภาพรวมตัวอาวุธรอบนี้ น่าสุ่มมากๆทั้ง ห้า ดาวแล้วก็ สี่ ดาวเลยเนาะก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับการไกด์ตู้กาชาใหม่ครึ่งหลังช่วงจันทราที่สามก่อนจะไป patch ใหม่ฮะเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเราจะมาสรุปภาพรวมอีกหนึ่งครั้งอะไรน่าเปิดอะไรน่าเก็บไว้ฮะเริ่มดูกันที่ตู้กาชาตัวละครกันเนาะตู้กาชาตัวละครสำหรับ Varesa กับตัวของ Xilonen เนี่ยผมมองว่าน่าเปิดทั้งคู่ใครหาตัวละคร damage ก็ไปทาง Varesa ได้เลยใครหาตัวละคร sup ก็ไปทาง Xilonen ฮะถ้าเกิดมองภาพรวมแล้วเนี่ยส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ไปที่ตัวละคร sup อย่าง Xilonen มากกว่าส่วนตัวละครสี่ดาวส่วนตัวเชียร์ให้เก็บตัวของเอียนซานกับเชฟรุตเอาไว้ได้ใช้งานค่อนข้างบ่อยเป็นตัวละคร buff ที่ดีมากส่วนกามิ่งเนี่ยแอบค่อนข้างเฉพาะทางฮะใครที่เล่นก็หาไว้ก็ได้ส่วนใครที่ไม่เล่นเราสามารถข้ามไม่ต้องหาไว้ได้เลยเนาะตู้อาวุธฮะเป็นตู้ที่ดีมากอีกหนึ่งตู้ห้าดาวเนี่ยพอบอกว่าใครที่มีทั้งคู่หรือมีคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างน่าเปิดฮะเพราะว่าสี่ดาวเนี่ยรอบนี้ค่อนข้างเทพมากใครที่ยังมีฟาโวไม่เยอะฟิสิกยังไม่เต็มแต่ก็เล่นสายกระโดดทุ่มด้วยอันนี้ผมมองว่าน่าเปิดมากแต่สำหรับใครที่ฟาโวหรือวิซิกเนี่ยมีเยอะอยู่แล้วและเราฮะไม่เล่นดาบใหญ่สายกระโดดทุ่มเนี่ยผมก็มองว่าอันสี่ดาวตู้นี้เราเองเนี่ยก็สามารถข้ามได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราใช้งานไหมใน ไอ จี เนาะเพื่อคิดยังไงตู้กาชารอบนี้เปิดอะไรกันบ้างหรือว่าจะเก็บข้ามไปตู้หน้ารออะไรกันอยู่ก็ลองมาคอมเมนต์มาบอกกันได้ทางด้านล่างคลิปไปเลยแล้วก็สุดท้ายเช่นเคยฮะก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครจะไปเติมรอตู้หน้าใกล้จะมาแล้วมาวันอังคารตอนเย็นเนาะก็ไปเติมกันได้เลยผ่านทางร้าน Easy Card ฮะแล้วก็เช่นเคยใครชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย